ด เอาเนี่ยเอาดอกน้อยๆไว้ดอกหนึ่ง สองดอกสามดอกดอกน้อยๆกำลังขึ้นอ่ะอยู่นี่แหละ เอาเอาแต่ดอกใหญ่ไป ดูดูเขามาเกิดดูเห็ดไหม เห็ดหลายก็จะเกิดอยู่ในหม้อปลาร้าซะบ่ อยู่แต่จะเกิดในหม้อปลาร้าหรอวะ นางมาเอานี่ก่อนเร็วนี่เต็มเลย เร็ว นะ นาง มาเร็วๆไอ้อย่างมากเลย ไอ้อย่างมากเลยมาดูดิ นั่นนะอย่าเหยียบนะอย่าเดินเข้ามานะ อ้อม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 
โอ้ยเต็มนาเลย
โอ้ยดู ป้าดเพื่อนๆดูดิ โอ้เฮ้ยโอ้ยกระโดดฟงดง
อืมอืม
อย่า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 เหยียบอย่า
เออคันดี
โอ้โห ลุ้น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 
ใส่ให้ได้จะได้
โอ้ย เกิดเยอะมาก เกิดเยอะมาก
เบานะเบาลัง
เอ้ย
อันนี้มันโรยเลยจะเอาไปยังเอาตัวต่อที่แข็งนั่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อันไหนมันอันนั้นก็เอาไปมันเป็นเสือมันอยู่นี่
ตัวนี้ไม่เอาใช่ไหม
มันโรยแล้วอันนั้นเอาแต่อันนี้ไม่เอามันโรยแล้วมันล่างรุดออกหมดเลย
โอ้ยเกือบหม้อแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ย อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เพื่อนๆ โอ้โห เชื่อแล้วครับถ้าเกิดเนี่ยเขาเกิดแบบเป็นกลุ่มเลยเกิดแบบเป็นหมู่เลยนะครับ เยอะมาก เขาเรียกเห็ดหนามอมเนาะ เห็ดไข่เกิดก่อนใช่ไหมเห็ดไข่เกิดก่อนตอนฝนชุบ แล้วเห็ดหนามอมเนี่ยมาขึ้นตอนนี้
ชอบอากาศแบบไอ
โอ้ยเจออีกแล้ว
ไออะไรนะ
โอ้ย
อากาศร้อนๆเอาๆแล้วก็
อ๋ออากาศร้อนๆเอา
ดินแห้งๆ